ของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่พุ่งขึ้นมาใกล้ระดับ 113 เหรียญนะน่าจะเปิดโอกาสในการ ที่จะเข้าเก็งกำไรในส่วนของ ฝั่งรองในตัว BRZ13 ต่อได้นะคะ โดยทั้งนี้เนี่ยถ้าดูในส่วนของ ปัจจัยที่เข้ามาเป็นแรงล่าสุดก็คือในเรื่องของแนวโน้มการเปิดท่อส่งน้ำมันที่เมืองคุชิง เชื่อมต่อกับในส่วนของชายฝั่งกัลฟ์โคสต์ของสหรัฐที่จะมีขึ้นในเดือนมกราคม ก็เป็นประเด็นที่เข้ามาเป็นแรงหนุนต่อราคาน้ำมันดิบเบรนท์ให้พุ่งขึ้นล่าสุด โดยในส่วนของตัวเลขรายงานสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐ ที่มีออกมาเมื่อคืนนี้จาก API ร่วงลงกว่า 12.4 ล้านบาร์เรล ก็ดูจะสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดอยู่เหมือนกัน แต่ว่าคงยังต้องจับตาในส่วนของรายงานจาก กระทรวงพลังงานของสหรัฐหรือว่า EIA ว่าตัวเลขเนี่ยจะออกมาในทิศทางเดียวกับตัวเลขจาก API ซึ่งเป็น หน่วยงานในภาคเอกชนหรือเปล่า ก็คงจะสะท้อนในเรื่องของอุปสงค์น้ำมันของสหรัฐที่ยังขยายตัว มากขึ้นถ้าหากว่าตัวเลขเนี่ยปรับตัวร่วงลงค่อนข้างมาก ก็มองแล้วเนี่ยยังน่าจะเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ให้ แกว่งตัวขึ้นได้ต่อในช่วงนี้ ในระหว่างที่นักลงทุนเองเนี่ยกำลังจับตาในส่วนของการประชุม OPEC ที่จะมีขึ้นณกรุงเวียนนาในวันนี้ โดยตลาดคาดการณ์กันว่าน่าจะเห็นการประกาศตรึงโควต้าการผลิตน้ำมันไว้ที่ระดับเดิมคือ 30 ล้านบาร์เรลต่อวัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยดูเหมือนว่าอิหร่านแล้วก็อิรักได้มีการส่งสัญญาณออกมาว่าอาจจะปรับเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นในอนาคต ซึ่ง จะทำให้ในส่วนของประเทศอื่นๆในกลุ่ม OPEC เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับลดในส่วนของกำลังการผลิตน้ำมันลงเพื่อหลีกทางให้ในส่วนของอิหร่านแล้วก็อิรัก คงจะต้องจับตาดูว่าในส่วนของผลการประชุมจะออกมาในทิศทางใด นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจเองเนี่ยก็ยังน่าจะส่งผลกระทบต่อทิศทางของราคาน้ำมัน โดยเฉพาะในส่วนของตัวเลข GDP ไตรมาส 3 แล้วก็ตัวเลขค้าปลีกของยูโรโซนที่จะมีการรายงานออกมาในวันนี้ โดยคาดการณ์ว่าตัวเลข GDP ไตรมาส 3 น่าจะค่อนข้าง ทรงตัวขยายตัวได้ 0.1% เทียบ Q on Q ส่วนตัวเลขค้าปลีกของยูโรโซนเองเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าน่าจะขยายตัวได้ประมาณ 0.9% ก็มองว่าน่าจะเป็นอีกปัจจัยที่ ช่วยหนุนทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ให้ยังคงแกว่งตัวขึ้นได้ต่อ ก็มองว่าถ้าทะลุระดับ 113 เหรียญขึ้นไปเนี่ยลุ้นจะขึ้นไปทดสอบเป้าหมายถัดไปที่ระดับ 115 เหรียญ แล้วก็มองว่าน่าจะส่งผลให้ในส่วนของ BRZ13 เองเนี่ยในช่วงระยะสั้นมีโอกาสจะแกว่งตัวขึ้นต่อไปเหนือระดับ 3,650 บาท โดยในส่วนของค่าเงินบาทเองเนี่ยก็ยังถือว่าอิงในทางอ่อนค่าอยู่ก็ยังคงเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของ ตัวราคา Oil Future เช่นเดียวกัน แนะนำให้ถือสถานะรอง BRZ13 ต่อได้ไปรอทำกำไรเหนือระดับ 3,650 บาท โดยวางจุดตัดขาดทุนไว้ต่ำกว่าระดับ 3,560 บาท ส่วน Set 50 Index Future วันนี้มองแนวโน้มก็น่าจะยังคงเห็นการแกว่งตัวผันผวนค่อนข้างสูงระหว่างวันหลังจากที่เมื่อวานในส่วนของตัว S50Z13 เนี่ย ดีดตัวกลับขึ้นมาปิดบวก 7.60 จุด โดยชำระราคา สิ้นวันที่ระดับ 946.40 จุด อย่างไรก็ตามเนี่ยดูเหมือนว่าในส่วนของสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยจะ ผ่อนคลายลงในช่วงสั้นๆ แต่ว่าน่าจะอยู่ในลักษณะที่เป็นการ พักรบ ระหว่างทางมากกว่า ก็คงยังต้องติดตามในส่วนของความคืบหน้าในช่วงปลายสัปดาห์เหมือนกัน โดยในส่วนของแรงขายที่มีออกมาจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็ยังคงเป็นแรงกดดัน ต่อเซนติเมนต์อยู่ส่วนหนึ่ง โดยเมื่อวานเนี่ยมีการขายออกมาอีกเกือบ 6,000 ล้านบาท ส่วน ประเด็นในเรื่องของผลกระทบที่มีต่อ เศรษฐกิจเองเนี่ยยังคงต้องตามดูกันต่อ แล้วก็อาจจะมีความกังวลเข้ามาในเรื่องของการปรับลดเครดิต ความน่าเชื่อถือของประเทศไทยลงจากระดับ Triple B บวกที่ ในส่วนของกระทรวงการคลังเนี่ยออกมาให้ความเห็นในเชิงที่ค่อนข้างจะกังวลถ้าหากว่าสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยยังคงยืดเยื้ออยู่ มองว่าในส่วนของแรงซื้อของนักลงทุนสถาบันเนี่ยอาจจะเข้ามาเป็นปัจจัยหนุนที่ทำให้วันนี้มีโอกาสที่จะเห็นการดีดตัวขึ้น ไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 952 จุด ถ้าหากว่ามีจังหวะที่ย่อตัวลงมาแถวระดับ 940 จุด ซึ่งมองว่าน่าจะเป็นโอกาสในการเข้าไปเก็งกำไรในฝั่งรองได้โดยตัดขาดทุนต่ำกว่าระดับ 935 จุด ส่วน gold Futures วันนี้มองแนวโน้มน่าจะ ยังคงแกว่งตัวอยู่ในทิศทางลง หลังจากที่ในส่วนของราคาทองคำสปอตเนี่ยปรับตัวลงมา ต่ำกว่าระดับ 1,220 เหรียญ แต่ว่าก็ยังค่อนข้างทรงๆรอดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในส่วนของตัวเลขภาคแรงงานของสหรัฐที่จะมีการรายงานออกมาในคืนวันศุกร์จากกระทรวงแรงงาน แต่ว่าคืนนี้เองเนี่ยจะมีรายงานตัวเลข การจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP ซึ่งก็คาดการณ์กันว่าน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 173,000 ตำแหน่งในส่วนของตัวเลขเดือนพฤศจิกายน คือถ้าออกมาค่อนข้างสดใสเองเนี่ยก็ยังมองว่าโอกาสที่ตัวราคาทองคำสปอตเนี่ยจะ ปรับตัวลงแล้วก็ไปยังเป้าหมายการปรับลงถัดไปที่ระดับ 1,200 เหรียญก็ยังมีค่อนข้างมาก ในช่วงที่ความกังวลเกี่ยวกับ การ โอกาสที่เฟดจะปรับลด QE ลง ในเร็วๆนี้เนี่ยก็ยังดูเป็นประเด็นที่นักลงทุนเองเนี่ยยัง ติดตามดูกันอยู่ ขณะที่ในส่วนของกองทุน ETF ทองคำล่าสุดก็มีการปรับลดสถานะ การถือครองทองคำลงมา 1.8 ตันเมื่อวานนี้ แนะนำสถานะ short GFZ13 เนี่ยยังให้ถือสถานะต่อโดยปิดล็อกทำกำไรถ้าหากว่าราคาดีดตัวกลับขึ้นมาเหนือระดับ 18,850 บาท ยังมองมีโอกาสจะหลุดแนวรับ 18,700 บาทลงไปต่อได้ สำหรับในส่วนของ USD Future วันนี้ก็มองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัว อยู่ในกรอบประมาณ 32.15 ถึง 32.25 บาท ขณะที่ยังเห็นเงินทุนต่างชาติเนี่ยไหลออกจากตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตราสารหนี้ล่าสุด ต่างชาติขายออกมาในตลาดตราสารหนี้ 1.4 พันล้านบาท ยังคงต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในสหรัฐ แนะนำสถานะรอง USD Z13 ให้ถือสถานะต่อได้โดยวางจุด ตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ 32.10 บาท มองแนวต้านที่ระดับ 32.26 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ